สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนนะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราจะทำการถมดินนะคะ ถนนกลางสวนนะคะ โดยทีมงานจาก น้องฮุสเซนนะคะ เป็นลูกรังดินสเปคนะคะ เช้านี้ชุดแรกมานะ เริ่มงานที่ประมาณ 8 โมงเช้าก็ 6,000 รถนะ อันนี้ก็จะเป็นรถ บรรทุก 6 ล้อ เล็กนะ ซึ่ง กระทัดรัดเข้าได้ทุกพื้นที่นะ ทีมงานน้องๆเขา วัยรุ่นทั้งนั้นเลย เด็กรุ่นใหม่ นี่นะ คันรถหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ 2 กอง เดิมถนนเนี่ยเราทำไว้นานแล้วนะ แล้วมันก็ ใช้งานไป นานมาก เราก็มีการปรับ ถมเพื่อให้ ใช้งาน ได้ดีขึ้น แล้วก็ให้มันสูงขึ้น อันนี้ทีมงานเขาก็มีรถ ไถมาด้วยนะ เพื่อเอามาเกลี่ย มีแทรกเตอร์ โอ้โห ทีมงานคล่องแคล่วมาก ดันนะ ดัน ดัน ตอนนี้อีกคันหนึ่งก็มาแล้วนะ เดี๋ยวก็จะดัม อุ้ย ตรงนี้ดินมันนิ่มนะ จมนิดนึง ต้องเทเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวยิ่งจมกันไปใหญ่ จมใหญ่ อ๋อ สนุกมากเลย คืนเคลง จมแล้ว เดี๋ยวดูว่าจะขึ้นได้ไหม โห แรงดีมาก นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว เนาะ เขามีรถไถมันก็จะช่วยได้นะ เผื่อตรงไหนช่วงไหนดินนิ่มเนี่ย เราไม่รู้ด้วย มันก็เลยจะมีตัวช่วย อันนี้เป็นถนน ด้านหน้านะ ที่รถเขาจอดกันอยู่ ตอนนี้รอลงไป3คันแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นคันที่3เราเลือก ลูกรังสเปคนะ ซึ่งเนื้อมันจะค่อนข้างทำให้ถนนแน่น ตอนนี้ ผมปิดตรงตำแหน่งที่ ล้อจมแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวน่าจะ ถอยลงมาเทได้อีก
ยกหน่อยนะ ให้มันหนาหน่อย อ๋อเดินหน้าเลย เอานะ เดินหน้าหน่อยแล้วยก
นิดนึง
ยกมาเลยนะ เอาลงเลย
พอดีมันติด เสาไฟที่เราทำโซลาร์เซลล์ไว้นะ น้องๆเขาจะมีทีมงานคอยบอก ไปแล้ว1คัน ชุดแรกนะมาทั้งหมด 6 คันนะ มันก็จะกีดขวางการจราจรเส้นทางหลักเขานิดนึง รถที่ใช้นะก็6ล้อ ซึ่งมันค่อนข้างกระทัดรัดนะ แล้วทำให้ บรรทุกแล้วน้ำหนัก ไม่ได้ทำให้ถนน หลวงเสียหายนะ ก็ กระทัดรัดดีมากเลย แต่นี้ด้วยถนนเส้นนี้ยาวประมาณ100 เมตรนะ เดี๋ยวเราก็คงต้องดูว่าที่เขาทำเนี่ยความหนา ของลูกรังที่เทมันจะพอใจไหม ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวคงต้องเพิ่มเติม ถือว่าทำงานค่อนข้างรวดเร็วเลยนะ ทีมงานก็มากัน หลายคนนะ ยังไงเนี่ย จะติดไหม นี่อันนี้หลบขึ้นมานะ กลัวจะติด อันนี้เราก็ ถมเข้ามาตรงลานหน้าบ้านด้วยนะ มีแนวถนนกลางแล้วก็อันนี้เข้ามาตรงบริเวณหน้าบ้าน รถเล็กกระทัดรัดน่ารักมากนะ เขามีผ้าใบสำหรับ คลุมมาด้วยนะ เวลา วิ่งมาจากบ่อดินนะคะ อันนี้ดำแล้ว ยกสูงได้อีก เดี๋ยวพอเขาเทเสร็จก็จะมีรถไถ เข้าเกี่ยเกรด ให้มันเรียบราบไปเลยนะ อันนี้ได้กองนี้ต้องรอ เดี๋ยวมาเกลี่ยก่อนใช่ไหมแล้วก็ค่อยมาเทอีก ไปเทข้างใน ต้องระวังแนวโดน ไฟเสากลางถนนด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวรอรถเกลี่ย ตอนนี้8คันคันที่8แล้วนะ เรียบร้อย เทเสร็จแล้ว อันนี้ไป เคลียร์
เดี๋ยวจม
กลับมาดูที่บริเวณหน้าบ้านเรานะ ถอยออกมาแล้วไอ้คันนู้นถอยออกมาแล้ว ตรงนี้พื้นหน้าบ้านเรามันเป็นแอ่ง ก็ ถมเพิ่มให้มันพอดีนะเดี๋ยวทำให้มันราบเรียบเสมอกัน ตอนนี้2คันนี้กำลังมารอลงดินนะคะ เขาทำงานกันเป็นทีมเวิร์กนะคะดีมากเลย ระหว่างที่รอ ทีมรถไถก็ เกลี่ย นะส่วนคันด้านในนั่นก็เพิ่งเทเสร็จ ทีมเวิร์กมากค่ะ ตรงนี้2คันแล้วนะยังไม่เต็มเลย ระหว่างคันนี้เคลียร์นะ คันหน้าถนนก็เตรียมจะเข้ามาเทดินเพิ่มเติม ตอนนี้ตรงหน้าบ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ถมเต็มแล้วขึ้นมาแล้ว ทีมงานเขามีหลายคันเลย นะระหว่างนี้เดี๋ยวอีกคันนึงก็จะเข้าไปเท อ้าว อากาศ เป็นใจนะ แดดเปรี้ยงเลย ไม่มีฝนนะตอนแรกเราก็กลัวอยู่ว่าจะ ฝนจะตก ข่าวมาว่าพายุจะเข้า นี่ยักษ์เขียวก็ ขนดินเข้ามานะ เดี๋ยวน่าจะเกลี่ยหน้าบ้านเราอีกครึ่งคัน เพราะว่าตรงนี้ยังไม่เต็มนะ เราจะเอามาชนขอบปูนตรงนี้เลย บริเวณ ตรงที่รถจอดนี่มันเป็นแอ่งค่อนข้างลึก ก็เลยต้องใช้ดินปริมาณมากหน่อย ตอนนี้ มันก็ค่อนข้างจะเป็นก้อนโตๆแบบนี้นะ ก็เดินยากหน่อย พอเทเสร็จ พี่เบิ้มก็มาเกลี่ย ส่วนคันนู้นก็เข้าไปเทด้านใน นี่ก็ บดไปด้วยเนาะแน่นเลย โอ้ ก็ต้องมีคนคอยโบกให้สัญญาณนะเดี๋ยวโดนหลอดไฟเรา เส้นกลางนี้จะมี โซลาร์เซลล์
เดี๋ยวไล่ตรงนี้ไปเนาะ
อันนี้เป็นคันสีแดงนะ ยัง ต่อแถวเข้ากันมาอย่างไม่หยุดนะ มันสีสันสวยมากเลยนะ รถเขาแต่ละคัน แต่เราชอบคันนี้นะ ชอบสีแดง ลองเทข้างในต่อ อันนี้หลังจาก ลงครบ 15 คันแล้วนะคะ ตอนนี้รถไถก็กำลัง เก็บงาน ชุดสุดท้าย อันนี้เป็นทางลาดที่จะขึ้นไปที่โคกใหญ่ ต้องปาดหน่อยเพราะว่ามันมี ดินไหลลงมาเวลาฝนตก ส่วนอันนี้เป็น ด้านหน้าตัวบ้าน ตรงนี้เรา เทเสริมด้วยนะ เป็นทางขึ้นไปที่โคกใหญ่ แล้วก็อันนี้คือที่เราถมเพิ่ม ก็ถือว่า ได้หนาขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็แน่น เดี๋ยวทีนี้เรา เอารถวิ่งเข้าวิ่งออกมันก็ อาจจะมียุบตัวไปบ้าง เนาะ มันไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่ ทั้งหมด ใช้ ดิน 15 คันรถนะ พร้อมรถไถ คันรถละ 1,800 บาท พร้อม เกลี่ยปรับให้เรา เรียบร้อย ตรงนี้เราก็จะได้ ด้านในนะ ได้ตรงนี้หน่อยหนึ่ง เอาไว้สามารถกลับรถได้ ค่ะ คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้ถมถนนเรียบร้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ